ดวงชะตาไม่ใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเล่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งในคลิปพยากรณ์ดวงชะตาตามหลักของโหราศาสตร์ไทย ในคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เราจะมาพูดถึงการโคจรย้ายของตัวพระราหู จะส่งผลให้ชาวราศีพฤษภหรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภจะได้อิทธิพลของการโคจรย้ายในช่วงระยะเวลานี้ เหตุการณ์สถานการณ์ทางด้านดีที่พระราหูจะมาให้คุณกับเจ้าชะตา หรือมีเรื่องราวอะไรที่เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวัง สามารถที่จะฟังคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้หรือวางแผนในช่วงระยะเวลาหลังจากนี้ค่ะ สำหรับชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายนโดยประมาณนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนี้นะคะก็คือผู้ที่เคยผ่านการผูกดวงชะตาโดยใช้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดที่ชัดเจนและแน่นอนรวมถึงจังหวัดที่ท่านเกิดใช้โปรแกรมในการคำนวณดวงชะตาซึ่งก็มีเว็บไซต์นะคะที่สามารถจะผูกดวงชะตาได้ฟรีนะคะถ้าเราหาตำแหน่งของตัวลัคนาที่มีสัญลักษณ์เป็นตัวลอลิงโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีพฤษภนี้ก็อนุมานได้ว่าเจ้าชะตาคือชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ก็สามารถที่จะฟังทั้งความเป็นลัคนาแล้วก็ตัวราศีนะคะ แต่ผลของการพยากรณ์ก็อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างเพราะในแต่ละพื้นชะตาดวงเดิมของแต่ละบุคคล ย่อมมีดาวที่แตกต่างกัน สถานการณ์ภูมิลำเนานะไลฟ์สไตล์ของการใช้ชีวิตก็จะส่งผลทำให้คำพยากรณ์นี้ย่อมแตกต่างกันตามเหตุปัจจัยของแต่ละบุคคล แนะนำว่าให้ฟังเป็นกลางๆค่ะ อิทธิพลของตัวพระราหูนะเมื่อมีการโคจรย้ายเปลี่ยนราศีหลายๆท่านเลยมีความวิตกกังวลกับการโคจรย้าย อย่างเช่นชาวราศีพฤษภและลัคนาราศีพฤษภเองก่อนหน้านี้นะคะพระราหูก็โคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีเมษเป็นภพวินาศนะของเจ้าชะตา พระราหูอยู่ในตำแหน่งของการไม่ส่งกระแสส่งอิทธิพลถึงเรือนชะตาของตัวท่านได้โดยตรง พระราหูเดิมเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นกัมมะหลายท่านในช่วงระยะเวลาก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีเรื่องราวของความวุ่นวายที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการงานการเรียนการศึกษาบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือบางท่านก็อาจจะตกงานแบบกระทันหัน อิทธิพลของตัวพระราหูก็ต้องบอกว่าไม่ได้ให้อะไรใครง่ายๆค่ะ บางท่านก็อาจจะเจอแรงเหวี่ยงแรงฟัดที่พระราหูให้ผลเสีย บางท่านก็อาจจะมีโชคใหญ่จากการเปลี่ยนแปลง ดาวแต่ละดวงค่ะ เขามีทั้งด้านที่ดีและด้านที่เสีย ตามลักษณะของตัวดวงดาว หรือเรือนชะตาที่ดาวดวงนั้นโคจรเข้าไปอยู่ พระราหูมีนิยามความหมายที่หลากหลายค่ะ ถ้าตามหลักของโหราศาสตร์ไทย เราจะอธิบายความหมายแบบง่ายๆ พระราหูไม่ใช่ดวงดาวนะคะ เป็นลักษณะของตัวจุดคาดระหว่างโลกพระจันทร์และพระอาทิตย์ค่ะ แต่ว่าเราอาจจะคุ้นชินกับคำว่าดาวพระราหูหรือพระราหู มันก็คือนิยามความหมายเดียวกัน มีสัญลักษณ์เลข8ไทย เป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของพระราหู มีกำลังอยู่ที่ 12 ค่ะ พระราหูไม่มีเรือนชะตาของตัวเองที่แน่นอน เพราะว่าเป็นดาวที่ไม่เป็นมิตรกับดาวดวงอื่นๆเลย แต่มีดาวหนึ่งดวงค่ะ ที่พอจะเป็นมิตรสหายกับตัวพระราหู นั่นก็คือตัวดาวเสาร์ ดาวเสาร์ปกติแล้วจะเป็นดาวที่ครองอยู่ในราศีมังกรและในราศีกุมค่ะ เมื่อดาวพระราหูเองนะคะ ไม่มีเรือนชะตาของตัวเองที่แน่นอน ประกอบกับราศีกุมเป็นราศีธาตุลม ดาวเสาร์นะคะ ก็เลยอนุญาตให้ตัวพระราหูนี่แหละค่ะ เข้ามาโคจรสถิตอยู่ในราศีกุม ก็เลยทำให้พระราหูก็กลายเป็นดาวประจำราศีกุมค่ะ นี่ก็คือนิยามความหมายในความเป็นพระราหูตามหลักของโหราศาสตร์ไทย ที่เราอธิบายความเข้าใจแบบง่ายๆนะคะ พระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกุม เป็นภพกรรมะของเจ้าชะตา ก่อนที่พระราหูจะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีเมษนี้ อิทธิพลของพระราหูที่โคจรสถิตอยู่ในราศีพฤษภในช่วงระยะเวลาก่อนหน้านี้ ก็อาจจะสร้างความอึดอัดลำบากใจ บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในมุมของตัวธุรกิจการงาน การเรียนการศึกษา ในช่วงของวันที่ 30 มีนาคม 2565 พระราหูโคจรออกจากราศีพฤษภเข้ามาสถิตอยู่ในราศีเมษ เป็นภพวินาศนะของเจ้าชะตา ใช้ระยะเวลาสถิตยาวนานถึง 18 เดือน จะมีการโคจรย้ายออกจากราศีเมษอีกครั้ง ก็คือในช่วงของวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ที่พระราหูจะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีมีน เป็นภพลาภะของเจ้าชะตา ในช่วงที่พระราหูโคจรสถิตอยู่ในราศีเมษนั้น เรียกว่าตำแหน่งของดาวพระราหูอยู่ในตำแหน่งของความเป็นเทวีโชคและบุญสุราฤทธิ์ ถึงแม้ว่าอิทธิพลของตัวพระราหูจะส่งกระแสส่งอิทธิพลไม่ถึงเรือนชะตาของตัวท่านโดยตรง แต่เจ้าชะตาก็จะได้รับผลของการเปลี่ยนแปลงในมุมของตัวการงาน บางท่านอาจจะมีเรื่องราวของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือตกงานกระทันหัน บางท่านก็อาจจะได้ดีต่างถิ่นต่างที่หรือต่างแดน พระราหูในช่วงระยะเวลานั้นก็โคจรสถิตร่วมกับตัวดาวพฤหัส ถือว่าดาวคู่นี้เป็นดาวทั้งบาปพระเคราะห์และเป็นดาวสุภเคราะห์ มีทั้งให้ผลดีและให้ผลเสีย เพียงแต่เรือนชะตาของความเป็นภพวินาศนะ ส่งกระแสส่งอิทธิพลไม่ถึงราศีและลัคนาของตัวท่านโดยตรง ในช่วงระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ตลอดระยะเวลา 1 ปีกับอีก 6 เดือนหลังจากนี้ พระราหูจะมาโคจรสถิตอยู่ในราศีมีน เป็นภพลาภะของเจ้าชะตา อิทธิพลของตัวพระราหูก็จะมาให้ผลของการเปลี่ยนแปลง เพราะโคจรออกจากตำแหน่งที่เสีย ในเรือนของความเป็นภพลาภะนี้หมายถึงโชคลาภ โอกาส ลาภผล มิตรสหายใหม่ เพื่อนใหม่หรือสิ่งใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้น มักจะให้ผลดีกับเรือนชะตาของชาวราศีพฤษภและลัคนาราศีพฤษภได้โดยตรง ดาวพระราหูเดิมเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นกัมมะ กัมมะหมายถึงการงาน การเรียน การศึกษา พฤติกรรม หรือการกระทำในช่วงระยะเวลาก่อนหน้านี้ อิทธิพลของราหูก็อาจจะไม่ได้ให้ผลดีกับเรือนชะตาของตัวท่าน อาจจะเจอสถานการณ์ของความยุ่งยากลำบากใจ อาจจะมีศัตรูคู่แข่งขัน หรืออาจจะมีเรื่องราวของความวุ่นวายในมุมของตัวธุรกิจการงาน แต่หลังจากที่พระราหูโคจรมาสถิตในเรือนของความเป็นภพลาภะ อยู่ในตำแหน่งของการโยกหลังถึงตัวราศีและลัคนาของตัวท่าน อิทธิพลของตัวพระราหูก็จะค่อยๆส่งกำลังให้ผลของการเปลี่ยนแปลง อุปสรรคปัญหา ศัตรูคู่แข่งขัน หรือเรื่องราวของความวุ่นวายที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการงาน ที่เจ้าชะตาอาจจะประสบพบเจอมาก่อนหน้านี้ ก็จะพลิกสถานการณ์จากร้ายกลายเป็นดี ศัตรูคู่แข่งขัน หรือคนที่คิดปองร้ายพยาบาท บางครั้งก็อาจจะแพ้ภัยตัวเอง สำหรับท่านใดในช่วงระยะเวลาก่อนหน้านี้ อาจจะอยู่ในมุมสงบ ชอบเก็บเนื้อเก็บตัว ไม่ชอบการเดินทางหรือการเข้าสังคม ชอบทำงานอยู่เงียบๆคนเดียว ในช่วงระยะเวลาหลังจากนี้ ถ้าเจ้าชะตาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรืออยากที่จะมีโชค หรือมีโอกาสใหม่ๆที่เข้ามา บางครั้งเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ออกไปเปิดโลกทัศน์บ้างนะคะ จากที่เคยทำงานนั่งอยู่บ้านเงียบๆคนเดียว ก็ลองเปลี่ยนสถานที่ในการนั่งทำงาน อาจจะเป็นร้านอาหารหรือร้านกาแฟ เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนสังคม ลองเปิดใจรับเพื่อนกลุ่มใหม่ๆ เพราะกลุ่มคนที่เป็นมิตรสหายหรือเพื่อนกลุ่มใหม่ๆ ที่จะเข้ามาพัวพันกับเรือนชะตาของตัวท่าน ในช่วงระยะเวลาหลังจากนี้ ก็มักที่จะมาให้ผลดี บางท่านก็อาจจะได้รับไอเดีย หรือได้รับคำแนะนำชักชวน ในมุมของตัวธุรกิจการงาน ถ้าเป็นของกลุ่มนักเรียนนักศึกษา โลกออนไลน์ หรือโลกโซเชียล จะเข้ามามีอิทธิพลกับเรือนชะตาของตัวท่าน ทำให้ท่านเองจะได้เจอโอกาสใหม่ๆ เพื่อนกลุ่มใหม่ๆ สังคมคนกลุ่มใหม่ๆ ในช่วงระยะเวลานี้ เรียกว่าเพื่อนใหม่ สังคมใหม่ สิ่งที่เป็นเรื่องราวใหม่ๆ ที่เจ้าชะตาจะไปประสบพบเจอ ถ้าเราลองเปิดใจที่จะศึกษาหรือเรียนรู้กับสิ่งเหล่านั้น เอามาใช้หรือพัฒนาตัวเอง อิทธิพลของตัวพระราหูก็จะให้ในมุมของตัวโชคลาภ ให้มุมในเรื่องราวของตัวโอกาส ความสำเร็จกับเรือนชะตาของตัวท่าน พระราหูนะคะก็เป็นตัวแทนของการที่มีเพื่อนฝูงเยอะ ชอบการเข้าสังคม ชอบอยู่แวดล้อมกับคนหมู่มาก การที่เราอะค่ะได้รับอิทธิพลของตัวพระราหูที่โคจรอยู่ในเรือนของความเป็นภพลาภะนี้ ก็ทำให้เราเองเนี่ยนะคะ ก็อยากที่จะลุกออกจากโต๊ะที่นั่งหรือในมุมเงียบๆมุมสงบ ออกมาสู่โลกกว้าง ทำให้เราเองก็จะมีโอกาสใหม่ๆ มีสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้น เพราะชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภเองก็ผ่านพ้นวิกฤตปัญหาของตัวราหูที่โคจรเข้ามาทับลักษณ์หรือโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนของความเป็นภพวินาศนะของเจ้าชะตา หลังจากนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะให้ทั้งผลดีกับเรือนชะตาของตัวท่าน สำหรับท่านใดที่อาจจะตกงานหรือเปลี่ยนงานนะคะมาก่อนหน้านี้ ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่พระราหูโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีมีนนะคะ เจ้าชะตาก็จะมีโชคในมุมของตัวการงาน มีช่องทางนะคะ ในเรื่องราวของตัวเลือกในมุมของตัวการงานที่ค่อนข้างที่จะหลากหลาย บางท่านนะคะก็อาจจะมีผู้ใหญ่คนผิวดำแดงที่จะคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนนะในมุมของตัวธุรกิจการงานกับตัวท่าน สำหรับท่านใดนะคะที่ประกอบธุรกิจหรืออยากที่จะหาอะไรทำเพิ่ม ธุรกิจการงานที่จะเรียกว่าช่วยส่งเสริมในช่วงของพระราหูโคจรอยู่ในเรือนของความเป็นภพราภะนี้ พระราหูเป็นดาวการงานไปอยู่ในเรือนของความเป็นภพลาภะก็หมายถึงงานใหม่ๆนะคะ อาจจะเป็นงานแบบเป็นจ็อบก็ได้นะคะ หรือเป็นงานที่ เป็นธุรกิจอิสระก็ได้ อาจจะเป็นการขายของออนไลน์ก็ได้ หรือท่านใดนะคะที่อาจจะมีหัวในมุมของตัวศิลปะนะคะ ก็อาจจะเป็นในงานของการรีโนเวททำของเก่าของพังของชำรุดของที่เขา อาจจะมองไม่เห็นคุณค่ามาแปลสภาพมาตกแต่งมาออกแบบมาพ่นสีหรือมาดีไซน์ใหม่นะคะ ก็อาจจะให้ผลดี เพราะพระราหูมันเป็นในเรื่องของตัวเขาเรียกว่าความมัวเมาความลุ่มหลงนะคะของเก่าของเดิมนะคะ ทุกวันนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าของเก่าจะหวนคืนอะไรที่เป็นในลักษณะของโบราณนะคะ เพลงเก่าๆวัตถุสิ่งของที่เคย เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาก่อนหน้านี้นะคะยุค 70 80 90 ในช่วงนี้ก็จะกลับมาเป็นที่นิยมนะคะ อันนี้ก็คือในลักษณะของถ้าเราเป็นคนที่หัวดีนะมีเรียกว่าหัวแนวคิดสร้างสรรค์งานรีโนเวทก็จะให้ผลดี หรือใครที่บ้านมีของสะสมนะคะ ของเก่าของเดิมนี่แหละนะคะเอาออกมานะอาจจะโพสต์ขายก็ได้ใช้ช่องทางของโซเชียลก็ได้ในเรื่องของการสื่อสารกลุ่มของเหล่านี้ค่ะนะคะก็จะเป็นอะไรที่เหมาะกับเรือนชะตาหรือช่วงเวลานี้นะคะ หรือบางท่านก็อาจจะไปศึกษาในเรื่องราวของศาสตร์ความรู้ต่างๆนะคะอาจจะเป็นนักพยากรณ์ก็ได้นะคะ นะหรือจะทำในเรื่องราวของเครื่องรางของขลังมีวัตถุมงคลนะคะหรือเป็นในเรื่องราวของศาสตร์ลี้ลับความเชื่ออันนี้ก็จะเหมาะ หรือบางท่านที่อาจจะมีความชอบมีไลฟ์สไตล์ของคนเป็นนักดื่มนะคะอาจจะเปิดในธุรกิจผับบาร์ก็ได้ร้านเบียร์ร้านเหล้าหรือร้านดนตรีนะคะที่เปิดในช่วงของยามวิกาลเปิดในช่วงของกลางคืนอันนี้จะโดดเด่นมากนะคะก็ลองพิจารณานะในมุมของตัวอาชีพให้เหมาะกับเราเหมาะกับทุนทรัพย์เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของตัวเราเพราะในช่วงระยะเวลานี้ก็ถือว่าพระราหูเองก็มาให้คุณ แต่ฟังมาถึงตรงนี้ก็ไม่ใช่ว่าพระราหูจะมาให้คุณสนับสนุนกระเรือนชะตาของตัวท่านเพียงอย่างเดียวนะคะในแง่มุมด้านเสียก็มีเกิดขึ้นด้วย อย่างเช่นบางท่านเนี่ยนะคะที่มีดาวพุธเดิมในดวงชะตาอยู่ในราศีมีนราศีมิถุนราศีกันราศีธนูนะในช่วงที่พระราหูโคจรเข้าไปสถิตนี้พระราหูก็จะส่งกระแสนะไปถึงตำแหน่งที่มีดาวคู่ศัตรู จะให้ผลในด้านที่ค่อนข้างที่จะเสีย เพราะว่าดาวพุธกับพระราหูเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวคู่ศัตรูที่เราเรียกกันว่าพุธอันธพาลวิวาทราหู อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องราวของตัวปากเสียงเหตุทะเลาะวิวาทนะคะหรือมีเรื่องราวของตัวอุปสรรคปัญหานะที่อาจจะเกิดขึ้นกับในเรื่องราวของตัวธุรกิจการงานก็ได้การลงทุนนะหรือบริวารลูกน้องนะคะในช่วงระยะเวลาที่ดาวเขาทำมุมสัมพันธ์แต่ถ้าท่านใดมีดาวจันทร์ดาวอังคารดาวพฤหัสนะคะ หรือตัวดาวเสาร์ สถิตอยู่ในราศีมีนราศีมิถุนราศีกันแล้วก็ราศีธนูในพื้นชะตาดวงเดิมนี้นะคะก็ถือว่ายังพอที่จะให้ผลดีเมื่อพระราหูโคจรเข้าไปอยู่ในราศีมีนเขาก็จะส่งกระแสส่งอิทธิพลไปถึงดาวที่โคจรอยู่ใน เรือนชะตาที่เราได้กล่าวไว้ ดาวแต่ละดวงค่ะเขามีทั้งด้านที่ดีและด้านที่เสียไม่มีดาวดวงไหนให้ผลเสียแบบ 100% หรือให้ผลดีแบบ 100% นะคะก็มีทั้งด้านที่ดีและด้านที่เสียปะปนกันไปก็ขึ้นอยู่กับว่าในพื้นชะตาดวงเดิมเรามีดาวอะไรเป็นดาวตั้งรับและดาวที่โคจรเข้ามาทำมุมสัมพันธ์กับดาวของเราไหมนะแล้วแต่ละบุคคลก็มีเหตุปัจจัยที่แตกต่างกัน เขาเรียกว่าการเป็นอยู่ของแต่ละคนก็แตกต่างภูมิความรู้ภูมิหลังนะสติปัญญาของแต่ละบุคคลก็แตกต่างบางคนก็มีสติปัญญาดีไหวพริบดีก็เอาตัวรอดได้บางคนก็อาจจะ เสียรู้นะคะไม่ทันกลโกงของคนก็อาจจะถูกหลอกถูกโกงหรือถูกหักหลังได้อันนี้ก็ต้องบอกว่าการพยากรณ์สิ่งเหล่านี้ค่ะมันเป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมๆแบบกว้างๆไม่ได้เจาะจงในพื้นชะตาดวงเดิมหรือของท่านหนึ่งท่านใดแน่นอนมันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนหรือไม่ตรงกันได้บ้างประกอบกับในช่วงระยะเวลานี้ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวฝ่ายสุภเคราะห์ดาวบุญดาวกุศลยังโคจรสถิตอยู่ในราศีเมษเป็นภพวินาศนะของเจ้าชะตา ถึงแม้ว่าดาวพฤหัสจะอยู่ในตำแหน่งของความเป็นราชาโชคแต่ในเรือนของความเป็นภพวินาศนะเป็นเรือนที่ไม่สนับสนุนในเรือนชะตาของตัวท่าน ถึงแม้ว่าดาวพฤหัสจะอยู่ในตำแหน่งของดาวที่ค่อนข้างอ่อนกำลังทำให้เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้อาจจะเจอสถานการณ์ของความยุ่งยากลำบากใจความอึดอัดใจก็ยังมีเกิดขึ้นบ้างเป็นช่วงที่เจ้าชะตาจะต้องปรับตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ความเป็นไปเป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภและลัคนาราศีพฤษภควรจะผันตัวมาอยู่เบื้องหลังอาจจะเป็นครูเป็นโค้ชนักคิดนักวางแผนเขาเรียกว่าให้ทำงานอยู่เบื้องหลังจะให้ผลดีเป็นช่วงที่เจ้าชะตาจะต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์สะสมวิชาและสะสมบารมี รอจังหวะให้ดาวพฤหัสโคจรเข้ามาสถิตในเรือนชะตาของตัวท่าน ในช่วงของวันที่ 30 เมษายน 2567 เป็นต้นไป ส่งผลดีให้ชาวราศีพฤษภและลัคนาราศีพฤษภจะมีโชคใหญ่ กระแสการเงินในมุมของตัวการงานและตัวลาภผล สิ่งดีๆ หรือบุญกุศลที่เจ้าชะตาได้ทำไว้ จะเข้ามาเกื้อหนุนในดวงชะตาของตัวท่าน นับจากนั้นเป็นต้นไปค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้สิ่งที่ชาวราศีพฤษภและลัคนาราศีพฤษภพึงจะทำได้ ก็คือใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง ใช้สติสัมปชัญญะในการแก้ไขสถานการณ์ปัญหาก็จะให้ผลดีค่ะ ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีพฤษภและลัคนาราศีพฤษภในช่วงที่พระราหูโคจรย้ายเปลี่ยนราศี ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟัง ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ